ซักผ้าแล้วมื้อนี้ก็สิมาขุดหน่อกล้วย หน่อกล้วยหน่อนี่ขุดยากยาก ขุดหน่อเพิ่นก็อยู่เลิกเลิก เห็นว่าก็ได้ แต่ก็บ่เกินความพยายามของเฮาจ้า ต้นกล้วยทางพี้มันก็ยาวๆแหน่ มันยากหาแสง อากาศมื้อนี้ก็แดดบ่แฮงปานใด ลมวอยๆ เย็นสบายดีอยู่จ้า หน่อกล้วยนี่ก็ขุดอยู่ประมาณสามสี่ห้าหน่อเนาะ อยู่ฝั่งทางนี้เอาไปปลูก เอาไปขยายพันธุ์ไว้หลายๆ อยู่นาก็บ่เหงาเด้ มีหมาเป็นหมู่ นอนให้กำลังใจอยู่ข้างๆ เห็นบ่ พูดถึงหมา มื้ออื่นก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ หมาน้อยสิมาแล้ว สิมาอยู่นำแล้ว น้องชายเพิ่นให้มาตัวหนึ่ง มื้ออื่นก็สิไปรับเอาเป็นตัวผู้ อีดำจั่งบ่ได้เหงา ต่อไปเพิ่นสิมีหมู่เล่นนำแล้ว แต่ก่อนอีดำก็มีคู่ เพิ่นถูกหมากัด เพิ่นก็เลยตุยไปน้อยๆ พาไปส่งโรงพยาบาลบ่ทันเลย ตุยกลางทางเลย เป็นตาอีโตนซาด คู่มื้อนี้ก็คิดฮอดมันคือกัน ก็ถือว่ามันมีบุญนำเฮาได้ส่ำนี้เนาะ เว้าหลายจนคอแห้งแล้วพี่น้อง ยังขุดบ่ได้อยู่ เสียมมันก็บ่เข้า ว่าสิไปซื้อเสียมใหม่ก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อ ขุดหน่อกล้วยต้นนี้ออกก็ว่าสิไปกินกาแฟอีกจักแก้วหนึ่งพี่น้อง ให้มันดีดคักๆ เวียกงานที่มันค้างคาอยู่มันจั่งแล้ว เฮ็ดงานหลายปานนี้ยังบ่จ่งยังบ่จ่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เอาขุดไปเว้าหลาย กำลังสิออกแล้วนะ เนี่ยออกแล้ว ไปๆ ไปหากินกาแฟ อยากดีด อยากดีด อยากเฮ็ดเวียกให้มันแล้วเบิดทุกอย่างทุกอันทุกแนวมื้อนี้เด้อ